สวัสดีครับสำหรับขั้นตอนการขัดนะฮะ ในชิ้นส่วนที่มีขนาดเล็กหรือว่า เข้าไปได้ยากเนี่ยเราจะต้องใช้เครื่องเล็กในการขัดอย่างเช่นตอนนี้นะครับ นี่ครับใช้มินิบิ๊กฟุตนะครับตัวนี้ในการขัด ร่องที่เราเข้าไม่ถึงถ้าไม่สามารถถอดอะไรได้เราก็จะขัดให้ได้มากที่สุดแต่เครื่องมือเครื่องไม้ต้องสำคัญนะในส่วนที่เป็นชิ้นส่วนที่เล็กๆเราก็จะใช้เครื่องเล็กในการขัดนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะฮะลองมาขัดตรงนี้ให้ดูสิเนี่ยมันจะเข้าได้นะครับมันจะสามารถเข้าร่องได้โดยที่ไม่ไปทำอันตรายกับชิ้นส่วนอื่นนะครับเห็นไหม มันก็จะเฉพาะทางมากๆครับแล้วก็ในส่วนที่เป็น ชิ้นส่วนใหญ่ๆ บริเวณนี้เราก็สามารถในการขัดนะครับให้มันละเอียดได้ขึ้นเช่นกันนะครับก็ใช้ตัวเล็กนะเห็นไหม บริเวณเล็กๆนะเราจะขัดอย่างนี้นะครับเฉพาะส่วนจริงๆนะครับอันนี้ ความใจความสำคัญของการ ใช้เครื่องมือนะฮะการขัดรถนะครับ เป็นศาสตร์และศิลป์นะครับอยากให้ดีอยากให้งามนะครับติดต่อมิกกี้ครับสวัสดี